สักครู่ ผู้รับคลื่นกระแสคือคนที่หงายมือนิ่งสักครู่ ผู้ส่งพูดกลางอกให้มีความสุขโดยไม่ต้องออกเสียง เราจะใช้ลืมตาทำเพราะอะไรเพราะอยู่ที่ไหนก็ทำได้ตลอดเรียนหนังสือก็ทำได้เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ จะเป็นสามคนเลยก็ได้นะ คราวนี้ผู้ส่งขยับมือขึ้นลงช้าๆ ผู้รับรู้สึกได้ไงบ้างบอกผู้ส่งด้วย
รู้สึกมีแรงกดลงมาที่ฝ่ามือเจ้าค่ะในขณะที่กดมือลงเวลาที่ดึงมือขึ้นไปกระแสเนี่ยก็ยืดไปตามมือ แล้วก็ที่มือก็มีความรู้สึกชาชาซ่าซ่า ยิบยิบยับยับเจ้าค่ะ
สัมผัสความรู้สึกไปนะ คราวนี้ผู้ส่งเคลื่อนมือเป็นวงกลมผู้รับรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของคลื่นกระแสไหม
รู้สึกเจ้าค่ะมีความรู้สึกเหมือนกับว่ากระแสเนี้ยค่อยๆหมุนวนไป ก็หน่วงหน่วงดึงดึงไปเหมือนกับมีก้อนกลมๆอยู่ที่ฝ่ามือแล้วก็กลิ้งไปกลิ้งมาตามกระแสที่ค่อยๆหมุนมือเจ้าค่ะ
สังเกตความรู้สึกไว้นะคราวนี้ผู้ส่งเราขยับมือขึ้นลงซ้ายขวาดูซิ ขยับมือขึ้นลงซ้ายขวา นะเด็กๆก็สามารถทำได้นะ ครูก็บอกดูจิตไว้นะลูกดูจิตไว้แค่นั้นเองเขาก็ทำตาม สังเกตความรู้สึกไว้นะ ผู้รับรู้สึกได้ไงบ้าง แม้แต่คนว่างอยู่แค่หงายมือก็รับกระแสจากฝ่ายตรงข้ามได้เลยทันทีนะ กลางอกรู้สึกไว้ที่มือรู้สึกไป ถึงจะอยู่ไกลขนาดไหนก็สามารถรับกระแสได้
รู้สึกเหมือนมีแรงกดลงที่มือในขณะที่ลดมือลง มือที่ดึงขึ้นก็กระแสก็ยืดขึ้นไป ฝ่ามือด้านที่หมอปูเป้ส่งให้ ก็จะมีกระแสแรงมากขึ้นเจ้าค่ะ
คราวนี้ผู้ส่งมือนิ่งสักครู่ ผู้ส่งกับผู้รับค่อยๆหลับตาหนึ่งนาที หลับตาทั้งคู่ คราวนี้ผู้ส่งขยับมือขึ้นลงช้าๆโดยที่ยังหลับตาอยู่ ผู้รับรู้สึกสัมผัสได้ยังไงแม้กระทั่งหลับตาคนที่หงายมือ บอกผู้ส่งด้วยทุกคู่ทุกคน
ก็ยังรู้สึกถึงแรงที่กดลงมาที่ฝ่ามือแล้วก็ดึงขึ้นไป ถึงแม้ว่าจะหลับตาก็สัมผัสได้ถึงกระแสเจ้าค่ะ
ต่างคนต่างบอกกันเลยรู้สึกยังไงแม้กระทั่งหลับตา คราวนี้ผู้ส่งมือนิ่งสักครู่ สูดลมหายใจยาวผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางอกค่อยๆลืมตาแล้วทอดตาต่ำสักครู่ ค่อยๆเอามือออกข้างๆทีละข้างแล้วมือลงผู้ส่ง อีกข้างนึงแล้วมือลงผู้รับรู้สึกยังไง สูดลมหายใจยาวทั้งคู่ค่อยๆลืมตาช้าๆผู้รับเปลี่ยนเป็นผู้ส่งผู้ส่งเปลี่ยนเป็นผู้รับสลับกันรับสลับกันส่ง มือช้าๆหนักไหม ผู้ส่งมือนิ่งสักครู่ เราจะเรียนรู้การรับส่งคลื่นกระแสนะ ผู้ส่งมือนิ่งสักครู่ ผู้ส่งพูดกลางอกให้มีความสุขโดยไม่ต้องออกเสียง ทำไปพร้อมๆกันเลยนะ ผู้รับสัมผัสความรู้สึกที่ มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะ ทำไปพร้อมๆกันเลย เพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตนะ คราวนี้ผู้ส่งขยับมือขึ้นลงช้าๆผู้รับรู้สึกได้ไงบ้างบอกผู้ส่งด้วย
รู้สึก เหมือนมีลมปะทะที่บริเวณขึ้นลง
กลางอกรู้สึกไหวที่มือรู้สึกไป คราวนี้ผู้ส่งเคลื่อนมือเป็นวงกลม ผู้รับรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของคลื่นไหม ให้เราเรียนรู้เฉยๆนะว่ากระแสมีได้รับส่งถึงกันได้
รู้สึกว่ามีกระแสหมุนวนอยู่ แล้วก็ความช้าที่เคลื่อนที่นะคะ
กลางอกยังรู้สึกไว้อยู่นะที่มือรู้สึกไปบางทีกลางอกไม่เต้นเบาบ้างแรงบ้างว่างบ้างก็รู้สึกไหว คราวนี้ผู้ส่งขยับมือขึ้นลงซ้ายขวาดูซิ ผู้รับรู้สึกได้ไงบ้างบอกผู้ส่งด้วย
มีความรู้สึก เหมือนมีลมกดทับสลับซ้ายขวา
มีการเปลี่ยนแปลงของคลื่นกระแสไหม เราจะสังเกตนะถึงเราจะเคลื่อนมือข้างนอกแต่ความรู้สึกเราอยู่ที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ ไม่เกี่ยวกันนะ สัมผัสความรู้สึกไว้นะกลางอกรู้สึกไว้ที่มือรู้สึกไป คราวนี้ผู้ส่งมือนิ่งสักครู่ ผู้ส่งกับผู้รับค่อยๆหลับตานะคู่ ผู้ส่งพูดกลางอกให้มีความสุขโดยไม่ต้องออกเสียง เวลาเราหลับตาแล้วรู้สึกได้ไงบ้าง สำคัญคือ เราเอาไปใช้ได้ตลอดชีวิต คราวนี้ผู้ส่งเราขยับมือขึ้นลงดูซิ